สวัสดีสมาชิกกษณะเสด็จคุณนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการนะครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองที่เกม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สองคู่ระหว่าง เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บาเยิร์นมิวนิก มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับ ภายใต้การคุมทีมของ คาร์โล อันเชลอตติ ผลงานดีต่อเนื่องเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มคาดิซ สามประตูต่อศูนย์ การันตีแชมป์ลาลิก้าแล้ว สถิติห้านัดหลังสุด ชนะสี่เสมอหนึ่ง ทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิล เกมล่าสุดพลาดท่าแพ้กับสตุตการ์ดสามประตูต่อหนึ่ง ในเกมบุนเดสลีกา สถิติห้านัดหลังสุด ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านเรอัลมาดริดมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง คู่หน้าส่งลูดิโก้คู่กับ วินิซิอุสจูเนียร์ เติมเกมลุกด้วยจูสเบลลิงแฮม คุมเกมแดนกลางวางคามาวิงกาเฟเดริโกวาเวเดโทนี่ครอส กองหลังคู่เซนเตอร์มอบหมายให้ ลูดิเกอร์ ผนึกกำลังร่วมกับมิลิเตาแบ็กซ้ายเฟลองเมนดี้แบ็กขวาดาดี้กาบาคาว ผู้รักษาประตูก็จะเป็นลูนิน ทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าตัวความหวังส่งแฮร์รี่เคนเติมเกมลุกด้วยเซสนาบี จามานมูเซล่าลีรอยซาเน่ กลางรับวางโกเรสกาคู่กับคอนราดไลเมอร์ คู่เซนเตอร์มอบหมายให้อูบาเมกาโน ผนึกกำลังร่วมกับคิมินแจ แบ็กซ้ายอันฟาโซดีวีแบ็กขวาโจชัวคิมิส ผู้รักษาประตูก็จะเป็นมานูเอลนอยเออร์ คู่นี้ก่อนเกมเขาให้เรอัลมาดริดเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันเสมอกันไปสองประตูต่อสอง ส่วนห้านัดหลังสุดที่เจอกัน มาดริดชนะสองบาเยิร์นชนะหนึ่งเสมอกันสองผมมองว่า มาดริดการันตีแชมป์ลาลิก้าไปที่เรียบร้อยแล้วโฟกัสถ้วย ยู ซี แอล เต็มที่ มีนักเตะบาดเจ็บเพียงคนเดียวคือดาบิดอาราบา ส่วนทางบาเยิร์นเกมนี้น่าจะเล่นแบบรัดกุมรอสวนกลับ มองแล้วเกมนี้มีโอกาสเสมอสูงมาก แต่ถ้าเลือกผู้ชนะ ผมยังมองไปที่เรอัลมาดริด น่าจะเบียดชนะในเวลาหรือต่อเวลาผ่านเข้ารอบไปได้ คืนนี้ให้ตามเชียร์เรอัลมาดริดเป็นทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้เลยนะครับอย่าลืมติดตามช่องผมเลยนะครับ ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ